สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Flavor Library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำ Basic Meringue เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบกลิ่นกาแฟนะครับ เรามีกลิ่นคาปูชิโน่ให้เลือกใช้ และสายกาแฟเข้มข้นต้อง Roasted Coffee Bean ครับ และในส่วนของมอคค่านะครับ แนะนำให้ใช้ Roasted Coffee Bean บวกกับพรีเมียมช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ และในส่วนตัวของผมแล้วนะครับ ชื่นชอบกาแฟลาเต้มากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจึงเลือกใช้ Roasted Coffee Bean บวกกับ Farm Fresh Milk ลงไปใน Basic Meringue ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่น Roasted Coffee Bean นี้นะครับจะให้กลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟหรือ Coffee Bean Profile ที่ผ่านการคั่วแบบเข้มหรือ With Burnt Note นะครับ ผสมกับกลิ่นของเถ้าธรรมชาติ หรือ Ashy Note ทำให้ได้เอกลักษณ์กลิ่นคั่วเข้มที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ และในส่วนของ Farm Fresh Milk นะครับจะให้กลิ่นหอมนมสดหรือ Fresh Milk Profile ที่มีกลิ่นหอมไขมันนมเป็นธรรมชาติ ให้ความรู้สึกของนมจากฟาร์มชั้นดีนั่นเองนะครับ และในส่วนผสมจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับครับในส่วนผสมจะมีน้ำตาลทราย ไข่ขาว Cream of Tartar Flavor Library กลิ่น Roasted Coffee Bean และ Flavor Library กลิ่น Farm Fresh Milk ครับ ครับในขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ไข่ขาวลงไป ใช้เครื่องตีนะครับ ตีไข่ขาวจนเกิดฟอง ใส่ cream of tartar ลงไป แล้วก็ตีต่อจน cream of tartar ละลายนะครับ จากนั้นนะครับ ค่อยๆเทน้ำตาลลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตีจน Meringue นะครับ ตั้งยอดปานกลางแบบนี้นะครับนำไปตกแต่งสีได้ตามใจชอบและบีบลงถาดอบได้เลยครับ ครับเมื่อได้สีตามที่ต้องการแล้วนะครับ ใส่ Flavor Library กลิ่น Roasted Coffee Bean ลงไปได้เลยครับ ตามด้วย Flavor Library กลิ่น Farm Fresh Milk ครับ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยครับ ต่อไปใส่ถุงบีบที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ เนื่องจาก Flavor ของเรานะครับ ไม่มีสีมารบกวนนะครับ เราสามารถนำไปตกแต่งสีเองได้ตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นนะครับนำเข้าไปอบไฟ 90-100 องศา นาน 2 ชั่วโมงครับ และนี่ Basic Meringue ของเราก็พร้อมส่งมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วนะครับ งั้นผมขออนุญาตชิมเลยนะครับรสชาติหวานอร่อยมากๆครับ และที่สำคัญนะครับ ให้ความรู้สึกกลิ่นหอมๆของลาเต้มากๆเลยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับ นวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้ วางใจ Flavor Library ดีจริงๆ พี่อิงการันตีครับ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Flavor Library นะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน Merry Christmas ครับ สวัสดีครับ
Ho, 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 ho! Merry Christmas!